เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆแฟนๆบากิจอบระห่ำกันทุกคนทุกท่านด้วยนะครับคลิปนี้เนี่ยผมคิดว่าจะทำเป็นคลิปแยกออกมานะครับซึ่ง หลังจากที่เราได้อ่านเล่มที่3ไปแล้วนะมันก็คาอกคาใจคาหัวสมองนะครับแบบที่ว่ามันต้องพูดถึงแล้วล่ะนะครับสำหรับเขาคนนี้นะครับก็คือนักดาบที่เก่งที่สุดนะครับในยุคปัจจุบันนี้เลยก็ว่าได้นะครับส่วนที่มาที่ไปของเขานั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะดูแบบเต็มอิ่มนะครับเพื่อนๆสามารถแบบย้อนไปดูได้ในเล่มที่3นะครับที่ผมอ่านในเล่มที่3นะครับ โอเคแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมอยากจะทำแยกออกมานะครับแล้วก็พูดถึงรายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆของตัวเขากันนะครับสำหรับ ซาบุเคียวอิจิโร่นะครับเขาคือนักดาบไร้ผู้ต่อกรครับญี่ปุ่นในยุคปัจจุบันนี้นะครับก็คือคนคนนี้นี่แหละนะครับก็ปรากฏตัวในบากิไกเดนนะครับเล่มที่1แล้วก็เล่มที่2เพื่อนๆสามารถย้อนไปอ่านได้นะครับผมโดยการปรากฏตัวของเขาในครั้งนี้นะครับในภาคนี้เนี่ยก็อยู่ข้างล่างเวทีใต้โตเกียวโดมนะครับ โดยปรากฏตัวมาพร้อมกับการแนะนำตัวให้รู้จักกับอีกคนหนึ่งนะครับจาก โตกุงาวะมิซึนารินะครับคือตอนนี้เนี่ยโตกุงาวะมิซึนาริเนี่ย ได้โคลนนิ่งมิยาโมโตะมุซาชิออกมาแล้วนะครับแล้วก็พามิยาโมโตะมุซาชิเนี่ยมาแนะนำตัวให้กับชายผู้ที่เป็นนักดาบไร้พ่ายแล้วก็เก่งที่สุดในยุคปัจจุบันนี้นะครับนั่นก็คือ ซาบุเคียวอิจิโร่นั่นเองนะครับมาถึงเนี่ยซาบุเคียวเนี่ยก็โดนมุซาชิเนี่ยฟันไปแล้วดอกหนึ่งนะครับเหงื่อนี่แตกพักๆนะครับขนาดเป็นนักดาบที่เก่งที่สุดในยุคนี้นะครับแล้วโตกุงาวะเนี่ยก็แนะนำซาบุเคียวอิจิโร่ก้าวดั้งคนนี้นะครับให้มิยาโมโตะมุซาชิได้รับรู้นะครับว่าคนนี้นี่แหละคือคนที่เก่งที่สุดนะครับในสายนักดาบนะมุซาชินี่ก็เลยสงสัยนะว่าเอ๊ะก้าวดั้งมันคืออะไรนะครับก้าวดั้งเนี่ยมันคือคำที่เป็นอันดับนะครับที่เขาใช้เรียกกันนะครับบอกไปก็คงไม่เข้าใจหรอกนะครับเอาเป็นว่าเขามีอีกชื่อหนึ่งแล้วกันนะครับชื่อของเขาก็คือซาบุจอมเชือดนะครับแน่นอนว่าฝีมือยังเอามาเปรียบชั้นกับมิยาโมโตะมุซาชิเนี่ยไม่ได้แน่นอนนะครับแต่ว่าคำล่ำลือในวงการเบื้องหลังเนี่ยเขาเชือดมาแล้วกว่า20รายนะครับสำหรับซาบุจอมเชือดทั่วทั้งญี่ปุ่นหรือว่าในตอนนี้นะครับไม่สิอาจจะทั้งโลกด้วยเลยซ้ำนะครับยังไม่มีใครนะครับเป็นจอมเชือดได้ เก่งเท่าเขาเลยนะครับสำหรับเขาคนนี้ซึ่งก่อนที่โตกุงาวะมิซึนารินะครับจะพามิยาโมโตะมุซาชิมา ให้ซาบุทำความรู้จักเนี่ย ก็ได้ตกลงก่อนนะครับว่าซาบุเนี่ยจะไม่ถามนะครับว่าคนที่โตกุงาวะเนี่ยพามานั้นคือใครนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันต้องขอฝืนกฎซะหน่อยนะครับคือต้องถามว่าบุคคลผู้นี้คือใครนะครับ แล้วการมาในครั้งนี้เนี่ยซาบุเนี่ยกะว่าจะมาประลองนะครับกับมิยาโมโตะมุซาชิแต่ว่าพอได้เห็นสภาพร่างกายของมิยาโมโตะมุซาชิเลยเนี่ยก็เลยได้ถอดใจนะครับการประลองครั้งนี้ผมไม่อาจทำได้ครับถึงแม้ว่าจะอายุปูนนี้แล้วนะครับแต่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ย ซาบุจอมเชือดเนี่ยก็สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างนะครับแล้วก็โดนไปทั้ง6ครั้งแล้วนะครับไม่สิครั้งที่7แล้วนะครับสิ่งที่เรียกว่าโดนนั่นก็คือโดนฟันนะครับ ดาบแรกคือชาชิมอนจินะครับชาชิมอนจินี่ก็คือการโดนฟันแบบตรงนะครับจากหัวจรดไข่นะครับ ตามชื่อเลย ส่วนดาบที่2นี่ก็คือคอนะครับที่โดนฟันเนี่ยก็คงเป็นเพราะว่าเปิดโล่งนะครับส่วนดาบที่3ครับโอเกสะเป็นการฟาดยาวผ่านตลอดนะครับการฟันแนวนี้เนี่ยจะทำให้รู้สึกว่าเหมือนดาบแทบไม่โดนกระดูกเลยนะครับรู้ทั้งรู้แต่ก็ป้องกันไม่ได้เลยนะครับดาบที่4เมนวริเมนโฮเฮโอ้มันอ่านยากมากเลย เมนวริเมนโฮโฮนะครับดาบที่5ฮอนโดดาบที่6อิชิเกสะ และก็ดาบที่7ไทไทตัด2แขนในทีเดียวซึ่งมิยาโมโตะมุซาชิเนี่ยก็บอกว่าต้องขอบใจดีที่เจ้าไม่ยอมตอบโต้ทุกดาบเลยไม่ตอบโต้แล้วนะครับอย่าพูดบ้าๆนะฉันพยายามเต็มที่แล้วแม้จะใส่ทั้งความมุ่งมั่นแต่ก็ถูกเล่นงานจนหมดนะครับฝีมือเนี่ยเรียกได้ว่าห่างชั้นกันมากนะครับจากคนเมื่อ400ปีที่แล้วแล้วก็คนปัจจุบันนะครับนักดาบเนี่ยมันอยู่ห่างไกลกันคนละโยชน์เลยนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยมิยาโมโตะมุซาชิเนี่ยก็ได้ลองดาบของซาบุจอมเชือดคนนี้นะครับ งดงามสมบูรณ์พร้อมแผ่นเหล็กที่ถูกตีด้วยฝีมืออันช่ำชองนะครับนี่คือหาใช่สิ่งแทนการฆ่ามนุษย์แล้วมิยาโมโตะมุซาชิเนี่ยก็ฟาดดาบลงกับพื้นนะครับแล้วดาบนั้นก็หักไปนะครับ แล้วก็บอกว่านี่ไม่ใช่ดาบคาตานะนี่นานะครับหวดเต็มแรงเลยนะครับโอเคก็มีแค่นี้นะครับในเล่มที่3เพราะว่าการปรากฏตัวของซาโบเคียวอิจิโร่นะครับก็น่าจะเป็นการปรากฏตัวมาเพื่อที่จะให้คนอ่านอย่างเรานะครับรับรู้ได้ว่า มิยาโมโตะมุซาชิเนี่ยเขาเก่งจริงๆนะครับขนาดนักดาบที่เก่งที่สุดในยุคปัจจุบันนะครับถัดมาจากยุคของมิยาโมโตะมุซาชินะครับเมื่อ400ปีที่แล้วนะครับมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ย นักดาบคนปัจจุบันเนี่ยก็ยังสู้มิยาโมโตะมุซาชิไม่ได้เลยนะครับเป็นการสร้างตัวละครตัวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะบิวให้มิยาโมโตะมุซาชิเนี่ยแข็งแกร่งหรือว่าเก่งขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าแค่ชื่อของมันเนี่ยก็เก่งอยู่แล้วนะครับโอเคครับสำหรับคลิปที่พูดถึงซาบุจอมเชือดนี่ก็ต้องขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับไม่รู้ว่าจะสั้นขนาดไหนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเล่มที่5เนี่ยใจเย็นๆนะเดี๋ยวผมกำลังทำนะครับในฝั่งแน่นอนนะครับแบบยาวๆ